การเสิร์ฟของที่นี่ มาแล้วเป็ดปักกิ่ง แผ่นเปลี่ยนจ้าไปกันเลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel Everyday is Christmas กับผมโอนะครับ และนี่คือวันที่ สาม ของการเที่ยวปักกิ่ง อากาศยามเช้าตอนนี้สี่องศาเซลเซียส วันนี้ค่อนข้างร้อนนะฮะ เพราะ costume ของเราเนี่ยมี Heattech ข้างบนเข้ามาแล้วครับก็เสื้อเสื้อยืดแล้วก็เป็นโค้ทนะฮะส่วนด้านล่างก็เย็นๆนิดนึง คือใส่แค่กางเกงยีนของเรา ออกจากโนโวเทลของเราเลี้ยวขวามาก็จะเจอ Starbucks ตรงนี้นะฮะ ก็พาเข้าไปดู Starbucks ที่จีนกัน เปิด เจ็ดโมงหุยอุ่น คอลเลกชันแก้วที่นี่ ก็สวยกลางๆ เมื่อคืนเป็นไงบ้างนะฮะ สภาพ
ห้องไปค่อนข้างยม แต่ว่าเราได้ทำเข้าคลาสโยคะกับ
ยม
teacher downward facing dog กันอยู่ที่ห้อง มีเป็นเป็น plank อะไรอย่างงี้ด้วย
ได้ยืดนิดหน่อย ตอนเช้าแค่เอาร่างกายสัมผัสเท้าเท่านั้นก็ร้าวเลย
นอนค่ะไม่ได้อาบน้ำ
นี่นี่คือ teacher โยคะ
แต่มันแต่มันช่วยได้
ใช่อันนี้ teacher โยคะตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
โอ้โห ไม่รู้สึกอะไรเลย
นะต้องโยเพราะว่าชา
<laughs> วันนี้เดินไปนะฮะ พระราชวังต้องห้ามซื้อน้ำขวดละสามหยวน ระหว่างทางก็จะมีเป็น street food แบบนี้นิดนึง Teacher สั่งเกี๊ยว อุ้ยเยอะนะ แล้วก็นี้เป็นซาลาเปา ส่วนอันนี้เราก็สั่งอันนี้เหมือนกัน
บะหมี่เนื้อ
ไหนชิมสิ เส้นเป็นเส้นกลม โอ้
เส้นเหมือนละเหมือนฮาจิบัง
มหาจิบังอ่ะ อืม อืม โอ้ก็เร่งๆเหรอ เนื้อเร่งๆเคี้ยวสนุก พอใกล้ๆถึงพระราชวังเนี่ย ก็จะมีร้านให้เช่าชุด แล้วก็พร้อมแต่งหน้าเยอะมากเลย นี่มีคนจีนไลฟ์อยู่เต็มเลยอะตรงเนี้ยน่าจะเป็นขายทัวร์ ใครสนใจพระราชวังต้องห้าม บอกเลยว่าทัวร์ของเรานั้นเป็นทัวร์ signature เราจะพาทุกคนเดินเข้าไปดู แสงยามเช้า ที่เราจะเดินไปเข้าทางประตูเมริเดียนนะฮะ เพราะว่าตั๋วที่เราซื้อมาเนี่ย เข้าผ่านทางนั้น เดี๋ยวนะ นี่ดิสนีย์แลนด์เหรอ เขาต่อคิวเข้ากันขนาดนั้น เราชอบระบบลงทะเบียนของที่นี่มากเลย ที่เนี่ย register แบบเดียวกับที่ดิสนีย์เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิสนีย์ Universal ที่เพิ่งมาคือ เวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะให้เราใส่เลขพาสปอร์ตแล้วก็ข้อมูลลงไป แล้วเวลาเรามาเข้าเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วเลย เราแค่เอาพาสปอร์ตอะสแกนเหมือนเวลาสแกนออกจากประเทศอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะ register ใบหน้าของเรา แล้วเราก็จะผ่าน gate เข้ามาเลยแบบนั้นง่าย ๆ โหกว้างมากสุดลูกหูตานะฮะ ไม่สุดหรอกนะฮะ ก็คือด้านซ้ายไปจนถึงขวา ใหญ่มาก ทุกคนรู้ว่า plan ตอนแรกของเราอ่ะ เรากะว่าเราอ่ะจะมาเปิด TikTok ที่นี่ เรา save คลิป TikTok เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่เป็นยังไงทำการบ้านมาอย่างดีกะว่าจะมาพูดในคลิป เสร็จปุ๊บ มาถึง TikTok เปิดไม่ได้ คือเราทำการบ้านมาแล้วนะ เราว่าเฮ้ยเราใช้ eSIM เสร็จแล้ว eSIM เนี่ยพอเรามาถึงที่นี่แล้วเราปิด location TikTok เนี่ยคนรีวิวเยอะมากเลย พอปิด location เราก็จะสามารถเล่น TikTok ปกติได้ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ทุกคลิปที่ save มาไร้ค่านะฮะ ดังนั้นเนี่ย คลิปนี้ดูบรรยากาศไปด้วยกันประวัติศาสตร์เท่ากับศูนย์ แต่อยากให้ดูความกว้าง พระอาทิตย์ที่สัตว์สองตาจะบอด นี่คือรูปปั้นอะไรไม่รู้มันจะมีอยู่ตรงหวังตรงกลางแล้วก็มีอยู่ซ้ายขวาเลย แต่ว่าตรงนี้เขาปิดไม่ให้เข้าเดี๋ยวต้องเข้าไม่ซ้ายก็ขวา แล้วก็ทางริมนี้เราอยู่ตรงนี้ you are here นะ และนี่คือพระราชวังทั้งหมด โอ้โอ้โอ้ข้อมูลเท่าที่จำได้นะ ที่เขาเรียกว่าพระราชวังต้องห้ามเนี่ย มันก็คือคนในไม่ให้ออกส่วนคนนอกไม่ให้เข้า แล้วก็ถ้าสมมุติใครที่จะเข้าได้ก็คือเป็นคนที่จะไปทำงานในวัง แล้วก็พอเข้าแล้วก็คือออกไม่ได้เลย ดูจากแผนที่แล้วพื้นที่ที่นี่มีปริมาณพื้นที่ที่ขนาดน่าจะใหญ่กว่าดิสนีย์แลนด์นี่คือการการให้ข้อมูลแบบที่ไม่มีข้อมูลแบบตามความรู้สึกเลย ที่นี่มีห้องอยู่ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้อง ใหญ่มาก ใครนั่งนับเนาะน่าเป็นเป็นข้อมูลจากสถาปนิกหรือเปล่า
ข้อมูลที่นี่เหรอคะเป็นพระราชวังที่สร้างในสมัยราชวงศ์หมิงค่ะแล้วก็เป็นเมืองหลวงสมัยราชวงศ์หมิงชิงค่ะ
เหมือนกันเลยกัน
ค่ะสองราชวงศ์สุดท้ายของจีน
แค่นี้เลย
มันโหลดแค่นี้ข้อมูล
คือเพิ่งตื่นเลย
ที่ขำเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไปโทรปลุกมันมา
เออแต่เขา
มีที่ไทยด้วยแหละ
ดูดิ ตรงไหนที่เขาซ่อมเนี่ย เขาจะมีภาพลวงตาให้เราอยู่ดี เนี่ยคือถังเก็บน้ำเขานี่คือคุณเซียงนะฮะ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักที่หลังครัวคุณเซียงนะฮะ เพื่อเอ่อดับไฟก็ได้ หรือเอาไว้ใช้ก็ได้อะไรแบบนี้นะว้าวตรงเนี้ยด้านหลังที่ทางเดินเราเข้ามานะเขาเขียนว่าเป็น Lush Stone Carving เป็นเหมือนกับหินแกะสลักที่อยู่หลัง Hall เป็น Hall of Preserving Harmony เขาแกะสลัก ใครที่อยากรู้ประวัติศาสตร์นะฮะ เขาก็จะมีไกด์ auto service ตรงนี้นะครับ ราคา สี่สิบ หยวน สามารถมายืมได้หรือว่าคอหาคนที่เรารู้ก็ได้นะฮะ
ขอหา เสียงติดตามเพจ
อันนี้ตำหนักอะไรนะตำหนักอะไรนะ
ขอเสียงอีกทีหนึ่งชัด
ตำหนักอะไรนะ
ๆตำหนักชื่ออะไรนะ
มันเขียนว่าเฉียนชิงเหมือน
เถียนชิงเหมิน
ใช่ปะ
เรียบร้อยแล้ว สี่สิบ หยวน ประเด็นคือตอนนี้ในหูเราอ่ะ คือ feel โทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจแบบหลังข่าวมากเจ๋งอ่ะ พอเรา อยู่ตรงไหนอ่ะ มันจะเปลี่ยน location ไปแล้ว เสียงมันจะบรรยายตรงนั้นแล้วก็จะจิ้มเลยว่าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเจ๋ง นี่คือตำหนักเฉียนชิง เป็น Hall of Heaven Purity นี่คือพระตำหนักเฉียนใต้ประมาณนั้นนะฮะเขาเอาตำหนักเนี้ยตั้งอยู่ระหว่างสองตำหนักเพื่อเหมือนกับสมดุลของหยินหยางในมองเห็นไหมจะเป็นนาฬิกาโบราณเอาไว้บอกเวลา คือตำหนักเนี้ยเขาจะเอาไว้แบบเหมือนกับเวลามาอวยพรพระมเหสีหรืออะไรเวลาเขามีอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยแบบวันเกิดวันอะไรแบบเนี้ยก็จะมาตรงนี้ตำหนักอันนี้คือจริงๆมันดูเหมือนกันหมดเลยจริงไหมเออแต่ว่าตำหนักแต่ละอย่างอ่ะเขาจะใช้ด้วยจุดประสงค์ที่ต่างกัน นี่คือ Imperial Garden
工作人员在那里打闹，做到有序参观愉快。
นี่คือพระตำหนักชิงอัน
各位观众。
อันนี้คือเป็นสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งน้ำเพื่อมาสักการะเพื่อไม่ให้เกิดอัคคีภัย เราจะออกจากทางนี้นะฮะ อันนี้เป็นประตูทางทิศเหนือเรียกว่าเสินอูหมัน ซึ่งประตูนี้นะครับจะเป็นประตูที่มีการใช้บ่อยที่สุดในวังนี้นะครับ สนมขันทีหรือแม้กระทั่งรถมาที่แบบขนส่งพวกของข้าวใช้ในวังก็จะผ่านเข้าออกประตูนี้นะฮะ แล้วเราก็จะผ่านประตูนี้ออกไป ออกมาแล้วข้ามถนนไปเนี่ยจะมีอีกนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าแล้วแล้วด้านบนเนี่ยจะมีเหมือนอีกตำหนักด้วย ไม่แน่ใจอันนี้เดานะ เดานะ คือเหมือนกับว่าจักรพรรดิน่าจะพักข้างบนหรือเปล่า แล้วมองลงมาฝั่งนี้จะเห็นวังทั้งหมด ดังนั้นถ้าใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์หน่อยนะฮะ เรานั่งตีตี้มาร้านนี้นะฮะ เป็นร้านคาเฟ่ หลังจากที่สั่งแล้วหน้าเคาน์เตอร์นะฮะ สแกนจ่ายแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้มา คืออะไร อ๋อ เป็น ticket ที่จะเข้ามาที่ First Class ตรงนี้ได้ Teacher สั่งช็อกโกแลตมา ซึ่งเป็นไอซ์ช็อกโกแลต ท่าทางจะยังไม่หนาวพอนะฮะ
นี่ไงลูกหมู
อืมอร่อย
เออ เดี๋ยวไปถ่ายตรงโน้นก็ได้นะ ไหนขอชิมสิ
นี่สองคนตรงนี้นะห้าคน
อร่อย
อืม
นะ ไม่เข้มข้นมากเออมันมันก็คือความเข้มข้นแต่ว่าตัวน้ำมันไม่ได้หนืดอะ
อืม แกอยู่ดีพอเรานั่งอยู่คาเฟ่นะ
หนึ่งจุดเก้ากิโล สิบสองเหรียญ
แล้วอยู่ดี TikTok ก็ใช้ได้เฉยเลยอะเออ ตอนนี้ก็เลยเดาอยู่ว่ามันทำได้มันใช้ได้เพราะว่ามันเป็น
เดินหรือว่าตีตี้
สี่จี หรือเปล่า แล้วตอน
เจวี่เดินหรือเดินไกลไหม
ห้าจีมันขึ้นว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต รีวิวห้องน้ำที่จีน เป็นไงฮะ นี่คืออยู่ตรงนี้เลย แบบนี้เลยคือเมื่อกี้เราเข้าไป เมื่อกี้ของเซนเข้าไปดูห้องน้ำหญิงอะใช่ไหม
คนไทยด้วยกันสิ
เป็นไงบ้าง
ก็นั่นไง ที่ไม่ถ่ายรูปไง
ก็เนี่ยห้องน้ำหญิง
อ๋อนี่คือห้องน้ำหญิงเลย
ใช่เนี่ยห้องน้ำหญิง
ดังนั้นชายกับหญิงเหมือนกันเลย
ก็คือก็คือนั่งมองหน้ากันไม่ติดแล้วงี้ดีกว่า
ก็จะได้สนิทกันมากขึ้น
ออนเซ็นทีนี้ไม่เขินแล้วถ้าเกิดผ่านจุดนี้มาแล้วอะ
อ่า
ออนเซ็นก็ไม่เขินแล้ว
เขาใช้ชีวิตแบบนี้กันนี่เอง
ไปเกาะเต่าอะหมอนั่งอึ
แล้ว จุด
อยู่ข้างนอกแต่มันกั้น
จุดที่จุดที่พีคคือห้องน้ำชายเนี่ยคือพอเดินเข้าไปใช่ไหมตรงหน้าประตูอ่ะพอประตูอ่ะก็คือเผชิญหน้ากับโถส้วมเลย
ใช่เหมือนกันที่เปิดเข้าไป
ใช่ไหม
ก็คือเจอเลยเหมือนกัน
แปลว่าต้องเป็นคนกล้าแสดงออกพอสมควรนะ ถ้าจะแบบ position นั้นน่ะอุ้ยอุ้ยมันลงหัวแรงมากเลย เรามาหาเป็ดปักกิ่งกัน ซึ่ง teacher หาเมนูมาโอ้ local สุดๆ นะฮะ อ่ะ ไป กิน เขาบอกว่าร้านนี้ดี เดี๋ยวมาลองดูกัน ว้าววิเขาเผาแบบนั้นเลยอ่ะ ดูดิ โห local สุดๆ โอ้ <laughs> นี่เล่มเมนูนะฮะ มีเมนูภาษาอังกฤษด้วย ก็เฮ้ย ราคาไม่แรง ไหนหน้าไหน อันที่สั่ง อันนี้ใช่ปะสี่ซีใช่ปะ
ซีซี
อ่า นี่เราสั่งอันนี้กัน
แล้วที่เหลือเขาไปทำ
นี่นะฮะ
ไปผัดกับ
สี่ร้อยหกสิบแปด หยวนที่เนี่ย หยวนนะเขาจะใช้ อาร์ เอ็ม บี แบบนี้นะฮะ ที่นี่ดีมากๆที่พนักงานคุยอังกฤษได้ เขาจะ include house wine ด้วยถ้าแต่ว่าถ้า house wine ก็คือเป็นส่วนลดนะฮะ ร้อยแปดสิบ ก็จ่ายเพิ่ม มีเป็ดหนึ่งตัว slice into สอง plates นะฮะ มี pancake cucumber pancake ก็คือแป้ง cucumber spring onion duck sauce มี appetizer mixed vegetable มี สาม อย่างนี้ deep fry cashew nut แล้วก็มี hot dish ตามนี้ ร้านเนี้ยเหมือนเป็นร้านเฉพาะทางเรื่องเป็ดปักกิ่งเลยอะชื่อร้านอะไรนะ ลี่ฉุน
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 Duck Roast
ประมาณนั้นอะนะ ก็เออไม่มีเมนูอื่นเลยนอกจากเป็ดปักกิ่งอ๋อแต่ว่าก็จะเป็นแบบเป็น snack อะไรนิดหน่อยแบบไม่ได้เยอะมากเป็นของทอดเป็นอะไรพวกเนี้ยแต่เล่มหนาๆเลยอะคือเป็ดปักกิ่งแล้วก็เมนูอื่นแบบสองสามหน้าแค่นั้นเอง สั่งเสร็จปุ๊บจ่ายเลยเขาอยากให้เราใช้ cash ด้วยแต่ว่าไม่มี cash ก็เลยใช้ Alipay แต่ว่า Alipay ก็เลยโดนชาร์จเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามื้อเนี้ยทั้งหมดนะ กินทั้งหมด หก คนรวมชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น ห้าร้อยเก้าสิบ หยวน
ดูดีอ่ะ
อันนี้เหมือนผัดเปรี้ยวหวาน
นี่เป็น appetizer ที่มาเสิร์ฟ
ใช่ใช่
เม็ดมะม่วงอร่อย
นี่ หมี่เย็นนี่หมี่เย็น
มีเย็น
นี่ไงชาใครอ่ะ
เอ้ยชาของพี่โอ๋
มันมันบรอกโคลีเค็มมันอ่อนบรอกโคลี
เขามาทำให้ด้วย
อืมเขามาหั่นเสิร์ฟ นี่คือการเสิร์ฟของที่นี่ มัน อ๋อ เฟรนช์ฟรายผัดเปรี้ยวหวานที่เชอร์บอก เนี่ยหรอ
เพราะเปรี้ยวหวานอาหารจีนมีอยู่แล้ว
โอ้ มีความ crispy อยู่ โอ้โหกรอบ กรอบนอกนุ่มในเออเฟรนช์ฟรายเปรี้ยวหวานจริงด้วย มาแล้วเป็ดปักกิ่ง แป้งเขาใช้คำว่าแพนเค้ก เป็ดมีทั้งแบบติดหนังติดเนื้อ
อุ้ยแป้งร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวได้ดู แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
นี่
ขอแค่สองอย่างนี้ใช่ปะ
จิ้มเลย
หอมมากเลยคุณกับป้าสิร้านเรามากินพร้อมกัน
อืม
กินพร้อมคุณสาหน่อยนะจ๊ะ
อืม ก็ดีนะ แต่ว่าหนังจะเน้นมันแต่ไม่ได้กรอบขนาดนั้น ตัวกรอบเนี่ยจะเป็นผัก ซอสจะเน้นเค็มนำแต่ไม่ใช่ไม่มีหวานเลย แต่เป็ดเนี่ยหอมมาก หนังเป็ดหอมมาก กลับมาแล้ว บางคนบอกไม่ได้กลับมาก็คือผ่านไปหนึ่งวินาทีเองในคลิป คือแผนเปลี่ยนจ้าหลังจากที่กินเป็ดปักกิ่งแล้วนั่งตกตะกอนได้สักพักหนึ่งก็คือป๊อปแลนด์เนี่ยค่าเข้าประมาณเจ็ดร้อยบาทใช่ไหมแล้วก็เข้าไปก็คือจะเป็นแบบไปถ่ายรูปกับป๊อปมาลาบูบูไปดูลาบูบูหยุมหัวกัน แล้วก็มีซุ้มฟรีที่เล่นอะไรต่ออะไรได้แค่หนึ่งซุ้มหลังจากนั้นก็ต้องเสียเงิน ก็เลยไม่สนใจหรือทีมแลบก็หลายๆคนเคยไปเข้าที่อื่นมาแล้วนะบางคนไปเข้าที่สิงคโปร์เราก็ไปเข้าที่ญี่ปุ่นมาแล้วแล้วก็เสียค่าเข้าประมาณคนละเจ็ดร้อยบาทก็ไม่รู้จะเสียไปทำไมก็เลยสรุปได้ว่าวันนี้เป็นวันเข้าเฝ้าฮ่องเต้ดีกว่า ก็เลยเป็นวันที่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าลานพระราชวังฤดูร้อนนะฮะตอนแรกดูทำการบ้านไว้เนี่ยค่าตั๋วคือสี่สิบหยวนแต่พอมาถึงเนี่ยเออนั่งแท็กซี่นั่งตีตี้มาจากตรงที่เราอยู่เมื่อกี้ประมาณเอ่อสี่สิบ สี่สิบหยวนซึ่งสี่สิบหยวนประมาณสองร้อยบาทซึ่งนั่งประมาณสี่สิบนาทีถูกมากแกแท็กซี่ถูกกว่าไทยเยอะมากแล้วพอมาถึงเนี่ยพอมาซื้อตั๋วเหลือยี่สิบหยวนเพราะเขาบอกว่านี่คือ low season ไม่ใช่ high season อ๋อ high season น่าจะเป็นฤดูร้อนเพราะตามชื่อพระราชวังมันคือพระราชวังฤดูร้อนแล้วตอนนี้นะฮะเรากับเพื่อนๆนะฮะมาทริปเดียวกันแต่ไม่มีใครคุยกันนะฮะทุกคนก็คุยกับกล้องนะฮะคนดูไม่รู้จะไปตามช่องไหนดีแล้วก็ตามช่องไหนช่องนั้นแล้วกันนะฮะแล้วที่เนี่ยก็คือมาซื้อตั๋วที่นี่ได้เลยนะฮะเนื่องจากเป็น low season ด้วยแหละหัวหน้าทัวร์มาแล้วนะฮะอ่าว่าได้ไหมเอาแบบขอ energy คนญี่ปุ่นหน่อย
เหมือนปะ
เออว่ะเออว่ะได้ได้เมื่อกี้มีแบบคนจีนเขาเดินมาเหมือนจะอาสาเป็นไกด์ทัวร์ให้เราก็เลยคิดในใจว่า
เอาเดี๋ยวปิดบาร์โค้ดนะทุก
ก่อนที่จะ
คนทำอย่างนี้
เป็นไกด์ทัวร์ให้เราเนี่ยพูดไทยก่อนหรือไม่ก็พูดอังกฤษก่อนเรามาเที่ยวพระราชวังฤดูร้อนในฤดูหนาวนะฮะก็รู้สึกว่าจีนก็คงไม่ได้ที่ที่มาบ่อยๆนั่นแหละไปกันเลยตอนนี้เราโทรหา
ไกด์คะ
ไกด์ส่วนตัวของเรานะฮะ
ไกด์คะมาเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอาจริงๆนะ มาเห็นพระราชวังเห็นอะไรแบบนี้นึกถึงเกมวูคงเลยอะ คือเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เข้า แต่ถ้าเล่นวูคงจะได้เข้าไปตีมอนในนั้นนะฮะ อ่ะ มาดู map ของที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ใช่ไหม เป็น Hall of Longevity เป็นหอแห่งสุขภาพดีหรือเปล่า นี่ นี่นี่ Hall of Increasing Longevity ไปเพิ่มสุขภาพให้อายุยืนยาว สวยนะ เราอยากเข้าห้องน้ำ เราก็เลยให้เพื่อนเราวิดีโอคอลกับป้าคนหนึ่งที่นั่งกินน้ำอยู่ข้างทาง แล้ว ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน ป้าแกก็คงไม่รู้ว่าจะตอบไง ป้าก็เลย thank you เดินมาส่งที่ห้องน้ำ มีขนมปัง มีของ นี่มีชากาแฟ เรามาสั่งน้ำเปล่าที่นี่สี่หยวนแล้วก็สั่ง Secret Bubble Tea นะฮะ แล้วก็จะเป็นไอศครีมที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยววันนี้ หุยหอม อร่อยนะ อร่อยนะ หวานอ่อนๆนะ เดี๋ยวไปยั่วเซนหน่อย อยู่ไหนแล้ว ลองปักหลอดเข้าไปน่าจะเป็น Bubble Tea เซน อร่อย นี่ไอติม
น่ารักจังเลย อร่อยไหมถ้าอร่อยต้องบอกเรา
เราซื้อไอติมมาทำอย่างเงี้ย น่าจะอันเดียวกันแหละ
แบบวานิลา
อือฮึ ก็รสวานิลาใช่ไหม แค่ใส่สี
ใช่
อ่ะ
ใช่แบบวานิลาค่ะ
ไป อันนี้เราพาชมด้านในบ้างนะฮะ เรา warp มาที่หวังฟู่จิน street food นะฮะ เมื่อกี้ก็คือเรียกตีตี้จากที่นู่นมาจากพระราชวังมาที่นี่ แล้วซึ่ง street food เนี่ยอยู่ใกล้โรงแรมของเรา ทุกคนจำ Starbucks ที่อยู่ข้างหน้านี่ได้ไหม street food อะอยู่ถัดจาก Starbucks เนี้ย ดังนั้นวันนี้เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นชีวิตเรา move on เป็นวงกลมมากเลยนะฮะวันนี้
ยังไม่เปิด
เนี่ย เลโก้อย่างใหญ่เลย เฮ้ยกันดั้ม base เปิดจริง ก็คือเป็นฐานกันดั้มเปิดจริง ฝั่งนู้นมีไดสันมีโอเมก้า
น่าเดินมากเลย
อืม นั่นคือหอนาฬิกาที่มีคนบอกว่าตรงนี้คือแลนด์มาร์คใกล้ๆกับ street food กินกินก่อนหรือช็อปก่อนนะ
กินก่อน
นี่ energy แบบสาวญี่ปุ่นมากเลย
จะได้กินชานมแล้วไง
อ่า นี่คือร้องร้องคำว่าชานมชานมประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านรอบ street food ที่นี่จะเป็น อ๋อจะคล้ายๆ ไม่ใช่เต็นท์แดง แต่จะเป็น
บอกแดง
บล็อกแดง ใช่บล็อกแดง วิเหมือนเป็นโบสถ์ว่าดูดิ คนสุดทางไม่ต้องเดินมา ตรงนี้ไม่ใช่ food ไม่มี food เลย จะซื้ออะไร เออ ซื้อที่เซี่ยงไฮ้ดีกว่าเปล่า เพราะว่ามันต้องแบกเยอะไง
ดูก่อนได้ไหมล่ะ
อ่ะ ดูแบบดูดูจริงๆนะ
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ดูแป๊บเดียว เดี๋ยวร้านอื่นปิด ไงมินิโซที่นี่ เปิดมาก็กล่องจุ่มเลยจ้า หุย กล่องจุ่มเยอะมากอ่ะ เด็กต้องกรี๊ดเด็กต้องกรี๊ด อดใจไว้ไปซื้อที่ เซี่ยงไฮ้ แฮร์รี่พอตเตอร์ที่นี่มีไหมอ่ะ มันไม่เข้าไทยอ่ะ
เนี่ยแหละที่หา
อืม นี่
อืมตัวเล็ก
โคกับน้องเนย
น้องเนยเลยน้องหมีน้องเนย้
โอ
โอ้ยน้องหมีเนย
ทัมเมอร์เหรอ
ปากกา
เอ้ยตรงนู้นก็มีเหรออุ้ยปากกา
มีแก้วมาร์กเหรออ๋อ ที่ใส่ปากกา
ปากกา
ตื่นเต้นว่ะตื่น
จริงดิ ที่ไทยไม่มี
ไม่มี เราถึงบอกว่าให้มาดูนี่ไง
อ๋อ ก็เลยต้องมาดู
ใช่
อืม
อันนี้คืออะไรอะเธอ
หุยดูดิดูหน้าน้อง หุยกล่องจุ่มโคนัน ไอเนี่ยไม่พลิกเท่าไหร่นะ แต่ว่านี่ความมุงมิง โอ้โหเก็บประสบการณ์เอาไว้ มันไม่มีที่ตั้งที่บ้าน ก็มาดูแบบนี้เอา
มีอะไรเหลือบ้าง
ตืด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 ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าถ้าใส่เพลงลงไปจะติดลิขสิทธิ์ก็ทำเสียงเองอย่างนี้เลย
เห็นอะไรไหม
นี่คือเอฟ ซีน้องเนย
อ้าวน้องเนย
คิดไม่เยอะค่าคิวชิ้นละร้อยพอ
อีฟ หลังจากที่เราได้กลับลังหันมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่มาจากโรงแรมของเรา แล้วเราก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง Apple Store ใหญ่มากที่เราเห็น เอ๊ะ เมื่อเช้าไม่แน่ใจว่าถ่ายให้ดูหรือเปล่า ฝั่งขวามีซาร่า ฝั่งซ้ายมีอาราบิก้า มีฟิลล่า มีเทพเจ้ามังกรนะฮะ นี่หัวอยู่นี้ อุ้ย เทพเจ้ามังกรบ้องแบว
อุ้ย น่ารักจังวะ
เราเดินมาเจอเนี่ยทุกคนเป็นหวังฟูจิน Food Store เดี๋ยวลองดูสิ ใช่จะเป็น อ๋อ เป็นอาหาร take home ซะเยอะ ขนม กลิ่นถั่วกลิ่นงาเต็มเลยในนี้
อยากลองทางหู
นี่อะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ถั่วแดงปะน่ะ
ลูก
ในเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นขนมเนาะ เดี๋ยวเราไปหาของข้าวก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ ถ้ายังเปิดอยู่
แป้งหัวถั่วถั่วของแป้งข้างหลัง
วิลันชาใกล้ๆนี่แบบคนต่อคิวเยอะมากเลย และถัดมาคือ เลนมินชิจิ มันดูความเป็นญี่ปุ่นมากเลยอะชื่ออะว้าว นี่ก็ เน้นอาหารเน้นอะไรเหมือนกัน เข้าใจแล้ว ที่นี่คือศูนย์อาหาร นั่นเอง ว้าว ของกินเยอะมาก โอเด้ง หมึกย่าง เราคิดว่าจบกันที่ร้านนี้ฮะ เป็นร้านที่หากินยากที่ไทยอะครับหุยเขามีเมนู อะไรอะ
ไก่งวงปะ
เราเบื่อไก่
เออไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ความโหดของที่นี่คือมีไก่ทั้งตัวด้วยจ้า เราสั่งไก่ทั้งตัวมานะฮะยี่สิบห้า หยวน หลังห้าโมงยี่สิบห้าหยวน แล้วก็ดูเมนูอื่นๆนะฮะ เค เอฟ ซี ของที่นี่
คือไก่ทั้งตัวเนี่ยถูกกว่าเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่ง
ที่นี่มีไก่ทั้งตัวนะฮะ เดี๋ยวขอหยิบขึ้นมาโชว์หน่อยดีกว่า ทุกคน คุยร้อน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 เอากลับเข้าไปก่อน
อันหนึ่ง
เขามีไก่แบบนี้ อืม เป็นเหมือน ปีกไก่บาร์บีคิวในร้านพิซซ่า
แล้วยังไงก็คือยกขึ้นมานะคะ
อ่ะ
ความสะใจของมันก็คือตรงนี้นะคะ
อ่า
ร้อนมาก อู้
ดึงกระจุยกันเองเลย
ร้อนมากร้อนมาก อืมอย่างนี้ได้เลยเราก็ฉีกได้เลย
ร้อนจริง ฉีกระยาง อ่าว่ามันร่อนเนาะ
ต้องฉีกอะเพื่อน
ดูมัน
กลิ่นเครื่องเทศแบบที่นี่เลยเนาะ
มันไม่มีแบบไม่มีช้อนส้อมไม่มีอะไรให้หรอ
คือทุกอย่างมัน feel แบบเครื่องเทศเลย ร้อน เครื่องเทศเครื่องเทศมาก เมื่อกี้เรากินแค่ให้รู้นะฮะตอนนี้เราจะไปต่อหมาล่าด้วยกัน อุ้ยดูดิ มองขึ้นไปด้านบนอะวิวสวยมากเลย ตอนนี้ทุกคนได้ recharge หุย นี่ร้านนี้มิชลินด้วยเอ้ยมีเป็ดปักกิ่งด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
กินองุ่นอะ
อ่าอุ้ยอ๋อ แก ร้านเน่สุย เหมือนเป็นคู่แข่งของมี่สุย อ่ะตอนนี้ทุกคนมาร้านนี้กันนะฮะ เฮ้ที่ โอ้โหพร้อมใจกัน
ไม่มีที่ไทยไม่
อ่ะไหนชิมซิอ๋อไม่มีที่ไทยเหรอ เออเหมือนเคยเห็นเลยนะ
จริงเหรอ จำไม่ได้ เป็นสเปียร์
อ่ะลองชิมซิ
เราไม่เคยเห็นไงเราไม่รู้ ครั้งนึงนะคะนี่เป็นครั้งแรกของการกินเฮทีเลยแล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าอร่อยมีแต่คนบอกว่าอร่อย
จริงเหรอ น่าจะเพราะว่าดูน้ำตาลน่ะน้อยกว่าของเจวี่เห็นปะ
อืม หอม brown sugar มากไข่มุกอร่อยไข่มุกหนึบมาก เม็ดใหญ่แล้วก็ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้หวานมากน่าจะทำให้แหละค่อยไม่ค่อยเข้าใจ
นุ่ม
ไข่มุกนุ่มมาก
มาก ตัวชาตัวนม
แล้วก็นมหอม
ใช่นุ่มมากไข่มุกละมุนอ่ะเหมือนตรงขอบมันหลอมรวมไปกับความชาเลย
แต่แอบอยากได้
ความเจ๋งคือ เขาไม่ใส่น้ำแข็งเลย น้อยมาก
ใช่
อย่าเชื่อรีวิวใน TikTok เยอะ วังฟูจิน Department Store ไม่มีอยู่จริงและเราก็เดินหาร้านมาล่าอยู่สามชั่วโมง เราก็เลยเลือกมาจบที่ไหตีเหลานะฮะ ห้างเอ่อร้านอยู่ในห้างที่ เป็นชั้นสามนะครับของตึกที่มีหัวเว่ยอยู่ด้านหน้า มีทำเล็บมีขัดรองเท้าเหมือนที่ไทย จริงๆที่ไทยเหมือนที่นี่ ของเพื่อนมาถึงก่อนแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ต่อมา
เออเอ่อ mushroom and no spicy and spicy
อ๋อ
เนี่ย spicy
อ่า
spicy
spicy and not
เขาไม่เข้าใจไทยแลนด์นะ เรามาจากมณฑลไทกัวนะฮะ
ใช่ก็เล็กก็ไม่เป็นไร
มันเล็กก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
นี่เขาจะ
เพราะว่าคนมันก็แบ่งครึ่งครึ่งอยู่แล้ว
อุ้ย
อย่าเพิ่งนะพี่
อ๋อ มันต้องออเดอร์ซุปก่อนเนาะ
อ่ะใช่งั้นงั้นแบ่งสี่
อ้าว
เธอไปกดอีกนะ
งั้นสรุป อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ก่อน
อ่า
อ่าแล้วก็อันนี้
มันเลือกระดับอะไรยัง
spicy
ไง
Some some people don't eat beef.
โอเคโอเค อันโน
Okay เนาะ
พนักงานเขาบอกว่าตื่นแล้วนะ very very spicy นะฮะ เราเลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรครับ เตรียมเตรียมส่งเขาทั้งสองคนไปโรงพยาบาลแล้วบ้าง yes
สี่สิบแล้วไงต่อ
order dish อ่ะ
order dish อ่าขอ
แล้วไหนไหนเมย์ขอดูหน่อยดิ
ขอเลื่อนๆดูหน่อย
อ่ะพี่ดูหน่อย
ไหนเมย์ปะ
อ่าขอดูเมนูแป๊บหนึ่ง
ขอดูหน่อยดิ
จริงๆก็เหมือนไทยอะนะ
กูอยากซื้อฝากพี่แอน
เดี๋ยวก็เจอ
นี่
เจอที่ไหน
มันมีที่เซ็น
โอ้ยเหมือนเหมือน
มาเสิร์ฟแล้วที่นี่เวลาปรุงเนี่ยน้ำตาลเขาจะมาเป็นน้ำตาลซองเลยนะฮะ แล้วก็มีเนื้อ เราสั่งเป็นเนื้อใช่ปะไม่มีแกะใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่แกะเลยแกะไม่กิน
ไส้เป็ดอ่ะต้องเอาใส่อันนี้นะไม่งั้นแม่งหาย
อ๋อของพี่จุ่ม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 
นี่เนื้อเนื้อ
นี่ขยี้นะ
อย่าขยี้เยอะ
มีทำอย่างเงี้ยอืมเหมือนไม่อยากจะต่ออืมอย่างเงี้ย
ฉันก็รู้
อ๋อหมอทันนี่ว่ะ
ทาน
จริงเหรอจริงเหรอ
ชื่อเดียวกันเลย
อ๋อพี่เมย์
ขึ้นเนื้อแรงฟองเต้าหู้
พี่ลองกินก่อน
คนไทยเราติดหวานจริงๆนะ เพราะว่าพอไม่มีน้ำตาลเนี่ยมันมีความแปลกวันนี้เราจะปิดคลิปกันที่เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จบด้วยมือนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่ม ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือคลิปถัดไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน เราก็จะเดินทางออกไปยังชนบทนิดนึงนะฮะ เราก็จะไปดูบรรยากาศที่นู่นกัน แล้วก็จะย้ายโรงแรมด้วย เดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมให้ฟังสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้เครื่องชั่งวัดมวลไขมันกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยที่เราใช้ในการดูแลตัวเองอยู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยวันนี้ไปก่อนและเจอกันใหม่วันจันทร์ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้ไปบายครับสวัสดีครับ
อืม ไหน